จบแล้วนะครับผมสำหรับอกหักเพราะรักเมียนะครับขอบคุณครับแม่แม่แม่นะครับผม มีเมียแล้วไม่รักแล้วใจเย็นนะแม่ เพลงนี้เป็นเพลงของคุณพ่อยิ่งยงครับไม่ใช่เพลงผมครับ นะฮะ เอาทักทายก่อนครับผมวันนี้มีบ้านพี่ซันมาไหมเอ่ยไหนขอเสียงหน่อยครับนี่ฝั่งนู้นนะ นี่สนุกสนานกันนะขอเสียงบ้านพี่ซันหน่อยครับ
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงเช่นกั่นนะคะแม่ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงที่มอบให้ลูกชายนะคะ
นี พลังเหลือล้นนะครับผมบ้านน้องลีโอเหรอครับ โอ้โห ชื่นใจนะครับไหนขอเสียงชาวมีนบุรีอยู่ที่นี่เลยครับผม มีด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับ อ่า
ที่อยู่ทุกที่ไหม
เพลงต่อไปนะครับผมเพลงนี้เลยนะฮะ หน้าหน้าทองครับ นอกจาก ฉัน ขอบคุณครับ อะไรฮะด้านหลังอะไรครับเมื่อกี้ เป็นเชียร์มวยเลยนะเมื่อกี้ ครับอะไรฮะทางนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีทางนี้ผู้ทางนี้มีป้ายไฟป้ายใหญ่ด้วย หนักไหมครับ ฝนเดือนหก ฝนเดือนหก ร้องไงนะแม่
อ้าว
อ๋อ
มาเลย
ฝนเดือนหก อย่างเข้าเดือนหก ใช่ไหมฝนก็ตก พรำพรำ เอาไว้ทีหลังดีกว่าแม่นะเพราะว่าอันนี้ยังไม่ถึงเดือนหกแม่อันนี้เพิ่งเดือนสองไว้เราค่อยฟังเดือนหกนะ ถ้าฟังก่อนมันจะไม่ใช่เดือนหกมันจะกลายเป็นฝนเดือนสอง นะ รักเธอเท่าฟ้า เพลงนี้เหรอ รักจริงๆนะเธอนะ เออนะจ๊ะ รักฉันบ้างไหมเอ่ ต่อด้วยเหรอ รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อ เพ้ออยู่เดียวดาย แค่นี้นะแค่นี้ก่อนนะ น้ำจิ้มนะฮะ เราฟังเพลงต่อกันดีกว่าฮะ สร้างอ้อยครับผม นะฮะมาเลยครับ
วันนี้มีแต่เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยลูกชาย
เลยนะครับผม นะฮะ นะฮะ นะเมื่อกี้ขอเพลงฝนเดือนหกใช่ไหมครับ ใครขอนะฮะเมื่อกี้ ขอเดือนหก ฝนเดือนหก ใช่ไหมฮะ จัดให้ครับแต่ไม่ใช่ฝนเดือนหกนะฮะสัญญาเดือนหกครับ อาจารย์ครับลบสามได้ไหมครับ ดูจากทรงแล้วอาจารย์นักดนตรีน่าจะคิดหนักฮะ นะครับรอสักครู่นะครับผม อันไหนใครมาจากจังหวัดอะไรกันบ้างฮะ ไหนฮะอ่ะเรามาแข่งกันดีกว่าใครมาไกลสุด ใครมั่นใจว่าตัวเองมาไกลสุด มีนบุรี โอ้ยผมไม่เซเลยนะอันนี้น่าจะเดินทางประมาณ มาจากสวนสยามอันนี้ยิ่งยิ่งไกลเข้าไปใหญ่เลย ผมเจอไกลที่สุดแล้วข้างวัดโอ้โห แม่ยอมจริงๆฮะคนที่นี่ พร้อมที่จะออกเดินทางกับน้องโดยนะฮะ ใครพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วขอเสียงดังหน่อยเร็ว ช่วยกันนะครับผม กลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกเป็นแห้งเป็นแตกเป็นน้อยตกไม่ห้อยมันด้วยเป็นหวีโอ้โห บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแล้วมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาแล้วต้องสักผ้ากลับคืนมาแล้วต้องสักทีโอ้โห ขอบพระคุณมากๆครับผม นะฮะโอ้ย สวัสดีครับ ขอบคุณ นะฮะ เหนื่อยกันหรือยังฮะ ไม่เหนื่อยนะ เดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อนะครับผมกับช่วงพี่น้องร้องเพลงนะ ขอเชิญพี่ซันครับ ขอบคุณครับอุ้ยแม่ แม่ให้บ่อยมากเลยนะอันนี้ของแม่เองหรือใครฝากแม่มาอีกฮะ อะไรนะ ไม่มีเลยอุ้ยของแม่เองใช่ไหมฮะใจปั้มนะเนี่ย นะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับรวยๆปังๆเลยครับ
ตกใจขึ้นมาพี่เขาถวายพระป่า ตกใจพี่ตกใจ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณด้วยนะโอ้โหโอ้โห ฟังอยู่ในรถ
โอ้ย
วันนี้มีทั้งอีสานมีทั้งอินดี้มีทั้งลูกทุ่งรวมมาเลย
ใช่ครับ
เพลงเร็วไหวไหมน้อง
ไหวแน่นอนนะ
ขอพ่อทิชชู่หน่อยได้ไหมครับให้น้อง โอ้น้องคิดว่าอาบน้ำซะแล้ว
ขอบคุณครับ
มาลูก โอเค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 
ขอบคุณครับพี่ซัน
ว้าว อันนี้ นี่ประมูลครับ
เอ้ย
ใครอยากได้ยกมือจ้ะ อ่ะน้องปอเก็บไว้เองเลย
ไป อ่า
อะไรนะ โอ้พี่น้องมากับน้องไง
พี่น้องครับพี่ชายที่น่ารักครับ
ครับอะไรนะครับ
โอ้ย
ปฐมแม่ที่ไหน มาขนาดนี้แล้ว
แม่
วันนี้เรามาวัดบำเพ็ญเหนือนะครับก็ขอบคุณนะเจ้าภาพขอบคุณหลวงพ่อด้วยความต้อนรับอย่างดีที่เมตตาเราสองคนนะครับยังมีสองวันนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะครับวันนี้ครับเราสองคนไม่มีอะไรจะขอบคุณมากไปวันนี้ครับอยากแทนคำว่ารักคุณเสียยิ่งกว่าใครครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้น้องถอดอะไรแป๊บนึงแล้วกันนะครับอ่าเมื่อสักครู่มีใครยังไหวอยู่หรือเปล่า เพราะเพลงเร็วแบบต่อเนื่องมาก อันนี้ขาวประจำก็เนี่ยขาวประจำใต้เหนืออีสานไปหมดเลยนะครับนะเดี๋ยวเขามีไปต่างประเทศกันตามไปได้ปะเนี่ย อ่า นะครับเก่งมาก อยากฟังแม่แม่ร้องเพลงน้องลีโอบ้างขอลาร้องเป็นไหม ได้ปะ ขอช้างขอมาขอมา เพราะมากแต่ต้องระวังจังหวะนิดนึง ดีนะ ดีดีโอเค อ๋อพอพอจริงบอกไปหลายงานดูร้องเพลงทุกวันก็ต้องร้องกันได้แล้วแบบนี้นะครับ เพราะจริงๆอ่ะนะครับ ดูละครละครผมนะอ๋อโอเคครับฝากละครผมด้วยครับตอนนี้ยัง on air อยู่ครับปล้นเหนือเมฆครับนะครับช่องเจ็ด เอช ดี ครับ ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับช่วงนี้นะครับก็ยัง on air อยู่ตอนนี้เนี่ยถึงช่วงที่กำลังจะปล้นกันแล้วนะครับดูภารกิจว่าเราจะปล้นได้มาหรือไม่นะช่วยพ่อได้หรือไม่นะครับแล้วก็ทางช่องเวิร์คพอยต์เดี๋ยวจะมีน่าจะกลางปีครับเร็วๆนี้นะครับ ดูซิปเขาร้องมาเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็รูดซิปมาเนี่ยอย่างงานหน้าเราน้องลีโอดีกว่าเรารูดซิปเพราะว่าแม่ๆต้องร้องได้ด้วยทีเดี๋ยวร้องตามกันนะครับ
แม่อยากเต้นเพลงรูดซิปเหรอครับ
บ้าน บ้านบ้านผมหลับแล้วมั้งเนี่ย ดูสิน่ะเงียบกริบเลยมาเลยครับรักคุณซีกว่าใคร
แม่ อ่ะโอ้ยขอบคุณครับ
แต่น้อง
ขอบคุณครับ
วันนี้แทนคำขอบคุณรักคุณซีกว่าใครนะครับ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านแล้วก็ความสนุกสบายของเสียงดนตรีครับสามดาวครับผม
รักคุณสิ่งกว่าใครมอบลองดวงใจเอาไว้ที่คุณ หัวคุณเอาเสยกใหญ่ จนหัวใจ ว้าว ไม่อยากให้ใครใครคนไม่อยากให้คุณใกล้ ไกล
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกปิดแล้วที่ปิดกลอนแล้วไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน หัวใจของคุณ ลีโอว่าไง
รักคุณสิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณภาวนาผมเฝ้าบนบานทั้งมนต์ว่าทั้งลงว่าคุณจะเปลี่ยนใจ
ได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากใจ ใส่ลูกแล้วที่ปิดกลอนไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน หัวใจของคุณ รักแต่คุณรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมด ใจ
รักคุณสิ่งว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตา ไม่อยากให้คุณเห็น ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมบนบานคุณเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ
ปากได้มันจะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากใจ ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคน
รักคุณยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณยิ่งกว่าใคร
ขอบคุณมากนะจ๊ะ ด้านนี้โอเค
ด้านนู้น
พี่ไปมาหลายงานมากเลยนะ
ฮะ
บ้านลีโอ
ครับ
ทำไมทำไมวันนี้ดูคุณแม่เขาแข็ง แรงเสียงมีพลังอะไรนะ
แข็งแรงทุกวัน
ไหนไหนไหนกรีดแบบเมื่อกี้ฟังหน่อยครับกรีดแบบเมื่อกี้หน่อย เอางงแต่นี้งงให้กรีดโอ้ย
แรงดี
โอเค แม่
ระวัง ระวังคนข้างๆตกเอานะแม่นะ
เขาจะไปตกได้ไงนะโอ้โหเขาไม่กล้าหรอกไปกันเยอะ
อ๋อ อ๋อ รักกันดี
ใช่ ฮะ
บ้านเดียวกัน
ผมร้องลิเกเหรอครับ เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งเพลงเดี๋ยวช่วงท้ายร้องลิเกคู่กันแล้วโอเคเลยเอาร้องลิเกเลยก็ได้
น้อง อ่ะ
ก่อนเดิมเลยก่อนเดิมที่พี่เคยให้ร้องเลย
จำไม่ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นก่อนนะ
อ่ะพี่ขึ้นก่อน
ให้เป็น เศรษฐี มียศถา
นักผู้ชมทางหน้า เวที
เดี๋ยวว่างๆนะเล่นลิเกแถวนี้ เปลี่ยนจากไปร้องเพลงมาลงลิเกไปเล่นลิเกกับพี่นะครับ
ครับผม
นะครับเพลงนี้ครับเราสองคนก็ก่อนที่จะลากลับจากทุกคนไปนะครับ
ครับผม
ก็ให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพหลับฝันดีครับแต่ลาไปด้วยเพลง
คิดถึงพี่ไหมครับ
ครับโลซิปเหรอครับ
รูดซิปเหรอฮะแม่ยังไม่จบจากรูดซิปเหรอฮะเนี่ย
ขึ้นขึ้นต้นว่าไงนะแม่ แต่งตัวมาแมนใช่ไหม
แต่งตัวมัดแมน
ใช่ไหม อ่า ลองเป็นไหมลูก
คุณปานดาราโก
แต่งตัวโอ้แม่เดี๋ยว
โอ้ ไว้งานหน้าเลยครับแม่
ร้องเพลงเดี๋ยวจะอายเขาเดี๋ยวมีจดหมายมาถึงใคร นะครับไอ้นะ
สาวกันตึม
สาวเตือน เตือน
ปรึมโจปรึมปรึมสาวกันตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานตายหนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา ระนกติ้งต้องรำตักกะแตนตักข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสราดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเนว่าบอกสลัดเอ้า
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับสิบงานเพลงน้องทำเป็นอัลบั้มขายหน้าเวิร์คพอยต์ครับแม่ มาเลยครับเพลงลาไปด้วยคิดถึงพี่ใหม่ครับ
มา ครับผม
ขอบคุณทั้งสองบ้านนะครับแล้วก็แฟนผู้ชมทุกท่านนะครับคืนนี้นะครับมาเป็นกำลังใจกับน้องโอน้องซันนะครับขอบคุณมากครับ
คิดถึง พี่หน่อยนักลอยใจพี่หากกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกล หัวใจ ชิดกัน
คิดถึงพี่หน่อยนึกลอยใจเจ้า ที่ตรง ที่เหงา เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม ฝากใจกับจันฝากฝันกับดาว ทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึงกัน ขอบคุณมากครับ
คืนไหนข้างแรมฟ้าแสงดารา น้องจงมองหาดาวประจำเมือง ทุกคืนเราต้องดูเดือนดาวทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองถึงสุดมุมเมือง ไม่ไกล
ร้องได้ไหมครับคิดถึงพี่หน่อยนะคอยใจ ที่ตรง ที่เหงา ร้องคิดถึง ฝากใจกับจันฝากฝัน
กับดาวทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึงกัน
คิดถึงกันแค่ไหนเราก็มาเจอกันมาหากันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คิดถึงน้องลีโอน้องซันด้วยที่มาเจอกันวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
คิดถึงพี่หน่อยนะคอยใจเจ้า ที่ตรง ที่เหงา เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม
ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาวทุกเราก็ได้ เราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึง กัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ก็ขอบคุณน้องลีโอขอบคุณพี่น้องที่มาเชียร์วันนี้ขอบคุณมากน้องลีโอหน่อยครับ
ก็วันนี้อยากขอบคุณทุกคนนะครับผมที่อยู่ที่งานในวันนี้นะครับผมขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ของน้องโลเองพี่ซันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพพระอาจารย์นะครับผมที่ให้พวกเราสองคนพี่น้องได้มาร้องที่งานแห่งนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณ อาจารย์นักดนตรีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับผมเป็นเกียรติมากนะครับผม
ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะขอบคุณแม่ๆทุกคนที่เข้ามา support ลูกมาดูใน
ก็เหมือนกันครับวันนี้ก็ชื่นใจครับขอบคุณท่านเจ้าอาวาส
อ่าไลฟ์นี้นะคะแม่ขอจบไลฟ์นี้ก่อนนะคะแม่นะ
เอ่อแล้วก็ทุกๆท่านครับกรรมการนะครับที่ที่เมตตาเราสองคนนะครับขอบคุณแฟนคลับสองบ้านเลยนะครับก็ดูคิวงานเราได้นะครับตามแฟนเพจน้องลีโอแฟนเพจ
แล้วงานหน้าเจอกันใหม่มาให้กำลังใจกันใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกขอบคุณทุกการ support ด้วยนะคะแม่ ขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะแม่นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ
น้องซันนะครับก็ไปดูไปเชียร์กันได้นะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะแม่
ครับ
ใกล้ๆ
สวัสดีค่ะ